สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆ นะคะ วันนี้ <laughs> ดูยายมะลินะคะ ยายมะลิรีบเลย วิ่งแล้ว มะลิวิ่งแล้วนะคะ วิ่งมาทานส่วนแบ่งนะคะ คุณแม่จ๋า ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เมตตานะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่เมตตาคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ขอให้บุญกุศลนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่ารีบ คุณยายกินเอากินเอาเลยนะคะ สงสัยจะหิวจัดนะคะ คุณแม่จ๋า ผลไม้เมื่อคืนนี้นะคะ คุณยายกินเอากินเอาเลยนะคะ ดูเสียงนะคะ ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นต้นสับปะรดที่คะแนนคุณพ่อคุณแม่เมตตานะคะ ตอนนี้คุณยายยังขาดอยู่ 1,000 คะแนนนะคะ พ่อแม่ใจดีใจบุญท่านใดจะเมตตาก็กราบเรียนเชิญเลยนะคะ ส่งคะแนนให้คุณยายนะคะ ป้อนผลไม้หวานๆ นะคะ คุณยายจะได้ค่าสับปะรดนะคะ หนึ่งคันรถก็ 2,500 คะแนนนะคะ ตอนนี้ยังขาดอยู่ 1,000 คะแนนนะคะ พ่อแม่ใจดีใจบุญท่านใดนะคะ อยากจะมาเมตตาคุณยายนะคะ ป้อนผลไม้หวานๆ ให้คุณยายได้ทานก่อนนอนนะคะ เพื่อเก็บสะสมคะแนน สั่งต้นสับปะรดมาให้คุณยายได้ทานนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นส่วนแบ่งที่เราเก็บไว้นะคะ ได้ค่าน้ำมันไปตัดหญ้านะคะ ก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ขอให้ครูช้างประกำเชือกทั้งสองเชือกนะคะ ไปปกป้องคุ้มภัยให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ สาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า